ตรึก คือนึกอย่างสบายสบาย นึกถึงดวงใสๆที่กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ อย่างสบายสบาย สบายคล้ายๆกับที่เรานึกถึง สิ่งที่เราคุ้นเคย หรือสิ่งที่เรารัก ที่เราเห็นจนเจนตา ให้นึกง่ายๆสบายๆอย่างนั้น อย่างนี้เรียกว่าตรึก ไม่ใช่เป็นการเพ่งลูกแก้วนะจ๊ะ ที่เขาเอาไปพูดกัน ว่าวัดพระธรรมกายสอนให้เพ่งลูกแก้ว ไม่เคยสอนเลยสามสิบกว่าปีนี่ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพ่งลูกแก้ว แต่ว่าตรึกคือนึกอย่างสบายสบาย คล้ายๆกับ เรานึกถึงสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราคุ้นเคย นึกง่ายๆอย่างนั้นนะจ๊ะ อย่างสบายสบาย อย่างนี้เรียกว่าตรึก แล้วเราก็ตรึกนึกถึงดวงใสๆคือต้องนึกให้ใสด้วย ให้ใส คมชัดทีเดียว คมชัดลึกใส เหมือนเพชร ใสกระจ่างอย่างนั้นใสมัวมัวก็ไม่ได้ หรือใสเหมือนก้อนน้ำแข็งใสๆที่ไม่มีฝ้าเลย แต่ต้องนึกอย่างสบายสบายอย่าลืมคำนี้นะลูกนะ นึกอย่างสบายสบาย แล้วก็เอาใจหยุดไปที่ จุดกึ่งกลางของดวงใสใส ดวงใสใส ใส เหมือนกับเพชรที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนกับดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ชัดเหมือนกับเราลืมตาเห็น แต่ถ้าหากว่า เรานึกไม่ได้อย่างที่หลวงพ่อบอกอย่างนี้นะ เช่นนึกไม่ออกก็ดี หรือนึกไม่ชัดก็ดีแค่รู้ๆลางๆหรือชัดสักสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตาม ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ขอให้นึกอย่างสบายๆและต่อเนื่องกันไป อย่าให้ มีช่องว่าง หรือเสียจังหวะในการนึก นึกให้ต่อเนื่องกันไปอย่างสบาย อย่าให้เผลอไปนึกเรื่องอื่น ถ้าใจ มันอดไม่ได้ เพราะมันเคยชินในการนึกหลายๆเรื่องแวบไป ในเรื่องที่เราคุ้นเคย เรื่องที่เราฝังใจอยู่มันแวบไปอย่างนั้น ก็ให้ค่อยๆประคองใจ ดึงกลับมาใหม่อย่างง่ายๆแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างสบายๆตรึกนึกถึงดวงใส หยุดไปที่จุดกึ่งกลางของดวงใสๆอย่างสบายๆ แต่ถ้าหากมันแวบไปแล้วเนี่ยเราก็พยายาม พยายามที่จะประคองใจดึงกลับมา มันก็ยังอดแวบไม่ได้ ก็ช่างมัน อย่าไปรำคาญนะจ๊ะ อย่าไปหงุดหงิดอย่าไปโมโหโทโสฮึดฮัด ให้ประกอบบริกรรมภาวนาในใจ ประกอบบริกรรมภาวนาควบคู่กับบริกรรมนิมิต คือ เราตรึกนึกถึงดวงใส ใจก็หยุดไปที่จุดกึ่งกลางของดวงใส พร้อมกับภาวนาในใจ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดไปที่จุดกึ่งกลางของดวงใสใส สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง ภาวนาในใจ ไปเรื่อยๆพร้อมกับตรึกถึงดวงไปเรื่อยๆอย่างสบายๆอย่าให้ช้า แล้วก็อย่าให้เร็วนัก เอาพอดีพอดี เวลาภาวนาก็อย่าไปใช้กำลัง เหมือนเราท่องแบบนกแก้วนกขุนทองอะไรอย่างนั้น คำว่าภาวนาก็คือการ นึกถึง สัมมาอรหัง ว่าเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน เหมือนเป็นเสียงที่เป็นสำนึกลึกๆดังก้องออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงใสๆในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ภาวนาอย่างนี้ไปเรื่อยๆจะกี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ได้ ภาวนาไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง